สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับหวยลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ประจำวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราคัด มาให้คอหวยเรียบร้อยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยก็แล้วกันครับ อย่าลืมครับก่อนจะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับสำหรับลาวพัฒนา ประจำวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วิ่งรูด กันที่ เก้า นะครับ เก้า แล้วก็หนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยครับ หลักที่เก้านะครับ ศูนย์เก้า นะครับ เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าเก้า นะครับ ไปที่หลักที่หนึ่ง หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สายวิ่งสายรูดครับ วิ่งรูดกันที่ เก้า แล้วก็ หนึ่ง นะครับ คู่จอจับให้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจ ของทุกคนทุกท่านนะครับ หวยให้ตามสูตรครับ มีหลุด มีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ คอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ